大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า澄清澄清อยู่ใน HSK6 เป็นคำกริยาแปลว่าทำให้กระจ่าง หรือชี้แจง เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1 大家都误会你了，你必须澄清一下。大家都误会你了，你必须澄清一下。ทุกคนเข้าใจคุณผิดหมดแล้ว คุณจำเป็นต้องชี้แจงสักหน่อย และตัวอย่างที่ 2 我觉得这件事情你应该澄清一下。我觉得这件事情你应该澄清一下。ฉันคิดว่าเรื่องนี้คุณควรชี้แจงสักหน่อย
แล้วกลับมาพบกับ HSK6วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน